สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมก็ได้ มาเก็บพริกนะครับเนาะกับทีมงานของผมนะครับ ทีมงานหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์อ้ายชายเพิ่นนะครับ ว่า
Okay.
เก็บลักษณะใดรูปลักษณะใดนะครับเนาะมันเป็นจังใดเก็บพริกในเฮานะครับเนาะมันฮ้อนส่ำใดนะครับเนาะเจอปัญหาอย่างแน่นะครับ อุปสรรคหลายๆอย่างนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นนะครับเนาะเอาไอ้ไอ้สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเก็บพริกเป็นลักษณะใดนะครับเว้าให้พี่น้องผมฟังหนะครับ
โอ้งานสบายรายได้ดีอยู่ครับ อยู่ในเฮ้ามันก็ฮ้อนแน่ครับ แต่ว่ากระทนเอา
ฮ้อนแน่
สู้เอานะครับ
อืม
มันก็สบายอยู่ครับนี่มันบ่มีหยังมากมายหรอกครับ ตัดขวัญหมักพริกซื่อๆครับ
เพิ่นตัดลักษณะใดอ้ายตัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอารูปลักษณะใด
นี่นะครับเนี่ยตัดแบบจำๆจำสีครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ครับแบบนี้เพียวเลี้ยงครับนี่เพียวเลี้ยง
เลี้ยง
เออเพียวเลี้ยงครับ
เพิ่นเอาลูกแก่หรือลูกบ่แก่
เอาลูกแก่ครับ ลูกตาต้าครับตาต้าแบบนี้ครับตาต้า
ลูกตาเนาะ
นี่ครับ
อืม
ลูกใหญ่ๆงามๆครับเฮ็ดคือเจ้าของล่ะเออไหนกลับมาแล้วก็ต้องสู้เอาด้วยครับ เพื่อคนอยู่ข้างหลังครับ เพื่อครอบครัวของเขาครับ เมื่อยส่ำใดก็อดเอาครับ กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทครับผม
อืม
มันก็บ่ต่างกันหรอกครับกับอยู่เมืองไทยครับ
มันก็บ่ต่างกันเนาะ
แม่นครับ
อืมต่อนะครับเนาะว่าต่อครับเป็นจังไดครับความกับความรู้สึกอ่าทำงานอยู่ไต้หวันอยากฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาบ่
บอกลูกบอกหลานนะครับวันนี้มันนี่ พากันสร้างนี่หลายอยู่เมืองไทยนะครับ
อืม
Okay.
เพราะว่างานไต้หวันนี่มันบ่มันงานสบายนะครับ มันงานหนักแต่ว่าได้ได้ดีครับ
ได้ได้ดี
เห็นครับ
อืมอันนี้คือ
หนักทำไมเขาก็ต้องสู้เอา
อันนี้คือฝาก
Okay.
เพราะว่าเขามาไกลแล้วครับ
เออ
เขามาไกลหอดบ้านแน่นะครับ ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองไปสร้างเงินสร้างซ่านอยู่พุ่นนะครับ
อืมใดลักษณะใดเขียว
เกี่ยวกับมันกับว่ามันสิสุกนะครับ
อืม
ตัดเลยครับ ตัดเพียงขวนครับ
เพียงขวนเนาะ
ขวนดีนะครับ
อ๋อโอเคครับโอเค สวัสดีครับไอ้
แล้วก็ส่งโรงงานเลยครับ
ตอนนี้ครับ
ส่งอาหารส่งโรงงานสัตว์ใหญ่เลยครับ
เป็นลักษณะใด
บ้านเฮามันแหลต้องสู้
บ้านเฮา
เอาเบาสู้ครับ
อืม
ไม่ไม่สู้ก็อู้ไม่ไหวครับเออไม่อู้ก็สู้ไม่ไหวครับ
เออนะครับ นี่คือความรู้สึกอ่าของคนงานอยู่เมืองไต้หวันเนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้กับมีมีน้องสาวเพื่อนนะครับเออบ่แม่นแฟนเพื่อนนะครับ
เอ้น้องสาวเราดีแล้ว
Oh my god.
อยากมีอหย่างความรู้สึกถึงบ้านครับรู้สึกถึงบ้านครับบ่
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน อืมแพ็คเพิ่นแพ็คลักษณะนี้แมันบ่
แม่นจ้า
อืมความรู้สึกแค่นี้บ่
แม่นจ้าอยากกลับบ้าน
เออโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านทำไมเฮา
Okay.
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมก็ได้ย่างสัมภาษณ์ เอ่อ อ้ายเพิ่นทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ได้เฮ็ดงานร่วมกันนะครับ ความรู้สึกแต่ละคนนะครับ มันก็แตกต่างกันไปนะครับ พี่น้องครับ นะครับ การแตกต่างกันไปนะครับ คือ อดเอาเบาสู้นะครับเนาะ ถ้าเราบ่สู้เราก็ไปต่อบ่ได้นะครับ หลายๆคนนะครับท้อแท้แล้วก็ยังมีความหวัง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่นะครับ ที่เพิ่นยังรอคอยเรานะครับ อยู่ทางบ้านนะครับ ที่เพิ่นท่าเราอยู่ทางบ้านนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็ได้ เอ่อ สอบถามข้อมูลของอ้ายๆเพิ่นไปแล้ว เพิ่นก็พยายามก็สู้นะครับเนาะ แต่ก็มีเป้าหมายกันทุกคนนะครับ เป้าหมายการประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ บ่ว่ามื้อนี้หรือมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้บ่สำเร็จ มื้ออื่นก็สำเร็จได้นะครับเนาะ เอ่อ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับที่เรื่องราวในเมืองไต้หวันดีแหน่ บ่ดีแหน่นะครับก็แตกต่างกันไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราพ้อกันใหม่สำหรับหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอ้ย ปิดคลิปนะ ไอ้ปิดคลิปนะ